คุณเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับสามก๊กหรือเคยดูซีรีส์ละครเกี่ยวกับสามก๊กไหมครับ สามก๊กเนี่ยถือว่าเป็นหนังสือแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกเลยทีเดียวในประเทศไทยเองครับเราก็มีหลายๆคนหลายๆท่านนะครับนำมาแต่งเป็นหนังสือนะครับถอดบทเรียนจากสามก๊กเนี่ยนะครับมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตประยุกต์ใช้ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจครับแล้วนี้ครับผมก็มีเรื่องราวดีๆที่อยากจะนำมาแชร์แบ่งปันครับผมมีโอกาสฮะได้เข้าไปเรียนคลาสหนึ่งครับของอาจารย์เปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปนะครับซึ่งท่านเองก็ต้องบอกว่าเป็นนักประพันธ์ร่วมสมัยนะครับที่ถอดเรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กเนี่ยมาแชร์แบ่งปันแล้วก็ท่านได้ทำเกมการ์ดขึ้นมา การ์ดชุดหนึ่งนะครับเป็นการ์ดชุดจาก สามก๊กนะครับการ์ดนี้นะฮะเป็นการถอด แนวทางความสำเร็จของบุคคลใน นิยายนะครับหรือเรื่องราวเรื่องเล่าในสามก๊กนะครับซึ่งก็จะแบ่งคนเนี่ยเป็นทั้งหมด7ประเภทด้วยกันนะครับและใน7ประเภทนั้นนะครับก็จะถูกถอดมาในลักษณะนิสัยที่มีความแตกต่างกันนะครับ จากนิสัยที่มีความแตกต่างกันบุคลิกที่มีความแตกต่างกันครับทำให้เราเนี่ยสามารถนำแนวทางจากสามก๊กครับมาสามารถวิเคราะห์หนึ่งครับวิเคราะห์ตัวตนตัวเองเราได้ครับว่าเราคนเป็นคนประเภทไหนมีจุดแข็งมีจุดอ่อนอะไรยังไงนะครับแล้วก็เราสามารถนำการนี้ครับไปประยุกต์ใช้กับทีมงานครับดูว่าทีมงานเราเป็นคนประเภทไหนนะครับควรจะใช้งานเขายังไงควรจะพูดคุยกับเขายังไงหรือแม้กระทั่งการคัดเลือกคนมาทำงานเราควรจะคัดเลือกคนแบบไหนยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการที่จะพัฒนาองค์กรนะฮะ โอเค ที่ผมมีโอกาสได้ไปฝึกอบรมนะครับ ก็จะได้การ์ดมาอย่างนี้ครับเป็น1เซตนะมี1กล่องเนี้ยนะครับเป็นกล่องเนี้ยนะครับ ก็จะมีการ์ดเนี้ยทั้งหมด63ใบนะครับ63ใบ63 ชุดนะครับซึ่งแต่ละชุดก็จะมี9ใบนะครับ9ใบนี้ก็เป็น7ประเภทของ บุคลิกนะของตัวละครในสามก๊กนะครับมาดูกันประเภทแรกก่อนเนาะนะครับประเภทแรกก็คือเป็นนักรบนะฮะเป็นนักรบอย่างนี้นะครับนักรบก็จะเป็นสีแดงๆหน่อยนะครับ นักรบนะครับเท่าที่มีโอกาสได้พูดคุยนะครับและฝึกอบรมแล้วก็อ่านนะครับมีโอกาสผมได้มีเวิร์กช็อปเนาะแล้วก็ได้มีการลองอ่าน การ์ดด้วยเนาะนะครับกิจกรรมการเล่นเนี่ยนะครับคงไม่ได้มาบอกนะว่าทำยังไงแต่จะเห็นแนวทางนะครับถ้าเป็นคนลักษณะของที่เป็นนักรบนะครับก็จะเป็นคนประเภทที่คิดเร็วนะทำเร็วนะครับชอบลุยนะครับเกิดมาเพื่อเป็นนักปฏิบัติครับเป็นคนที่ชอบลงมือทำครับมีความชัดเจนในตัวเองนะเปิดเผยรู้สึกยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นเลยครับไม่ค่อยจะปิดบังอะไรได้เนาะนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งครับเพราะเป็นคนที่ไม่มีแผนสำรองอะไรเลยนะครับทำงานเร็วครับไม่มี ปัญหาก็แก้นะครับไม่มีปัญหาก็ต้องทำให้มันเกิดให้แก้ไขได้นะครับแต่นะครับจุดอ่อนนะครับคนประเภทนี้อาจจะใจร้อนครับโกรธง่ายหายเร็วครับตัดสินใจเร็วครับชอบอาสาชอบความท้าทายชอบความเสี่ยงเปิดเผยตรงไปตรงมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะนี่คนประเภทที่เป็นประเภทนักรบนะครับแต่ว่าแต่ละคนคนนึงเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคนประเภทนักรบเลยทันทีนะครับเพราะมันมีกิจกรรมที่เราจะต้องไปเปิด ไปดูวิเคราะห์ครับใน7ประเภทนี้มันมีน้ำหนักอยู่ในที่ตรงไหนมากน้อยขนาดไหนนะครับ การ์ดใบที่1นะครับชุดที่1ก็คือเป็นชุดของนักรบนะครับชุดที่2ครับนะชุดที่2เนี่ยนะก็จะเป็นนี่ครับ นักประพันธ์นักประพันธ์ก็จะเป็นการ์ดสีเหลืองแบบนี้นะครับนักประพันธ์ถ้าลองจินตนาการดูครับว่านักประพันธ์เนี่ยน่าจะมีบุคลิกนิสัยเป็นยังไงนะครับ นักประพันธ์ครับต้องบอกว่าเป็นคนช่างคิดช่างฝันเลยทีเดียวนะครับช่างคิดช่างฝันนะครับเป็นคนที่รักอิสระนะฮะไม่ชอบอยู่กับอานัตของใครนะครับเป็นคนที่ฉลาดครับมีโลกส่วนตัวที่สูงมากนะถนัดในใช้การคิดความสร้างสรรค์ในการใช้ชีวิตนะครับ มีนะมักมีอะไรครับมีความเป็นโลกส่วนตัวครับอยากทำอะไรก็ทำครับกฎเกณฑ์อะไรก็เอาไม่อยู่นะครับพวกนี้ชอบแหกกฎนะครับจินตนาการล้วนๆนะครับอย่างที่บอกเนาะเขารักอิสระครับไม่ยึดติดกับกฎระเบียบครับมีความคิดสร้างสรรค์โลกส่วนตัวสูงครับมีอารมณ์ที่เป็นศิลปินนะก็อย่างบอกเนาะเป็นนักประพันธ์นะครับไม่แคร์สายตาคนอื่นนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเองนะครับนั่นคือคนที่เป็นประเภทนักประพันธ์นะครับ ถ้าลองดูท่านอยู่ในประเภทไหนนะครับแต่อย่างที่บอกเนาะนะครับมันจะมีความ balance อยู่นะครับในแต่ละประเภทต้องมีกิจกรรมเพื่อจะมาค้นหาตัวเองนะครับ การ์ดต่อมาครับก็จะเป็นคนประเภทที่เป็นนักบุญนะครับนักบุญเนี่ยเป็นคนที่มีความเมตตานะครับชอบช่วยเหลือคนอื่นนะฮะ มองโลกนะมองโลกในแง่บวกนะครับคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักนะครับ ทำในสิ่งใดก็ได้นะครับก็มักจะคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอนะครับไม่ค่อยชอบปฏิเสธคือใครอยากให้ทำอะไรก็ทำนะครับแม้ตัวเองต้องลำบากก็ต้องทำนะครับคนประเภทนี้ครับเชื่อคนง่ายนะสำหรับสายนักบุญนะครับ สายต่อมาครับก็คือเป็นนักสนับสนุนนะชื่อก็สนับสนุนอยู่แล้วนะครับเป็นนัก support นะครับพวกนี้ครับไม่ชอบแสดงออกครับรู้สึกนะมีความรู้สึกครับแต่ไม่แสดงออกครับเป็นคนประเภทที่ดื้อเงียบนะครับชอบทำงานเบื้องหลังนะครับเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะครับเป็นผู้ตามที่ดีนะครับยึดมั่นในคำสั่งแล้วก็ในเรื่องของกฎระเบียบนะครับไม่แหกกฎนะแตกต่างนะแตกต่างกับนักประพันธ์นะครับไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับสะท้อนถึงเป็นคนที่ประเภท conservative นะครับอะไรที่เปลี่ยนแปลงอะไรโอเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเท่าไหร่นะครับอยู่ในกฎระเบียบนะครับก็จะเป็นนักสนับสนุนนะครับต่อมาครับ นี่เลยนะฮะนักปฏิรูปปฏิรูปนะชื่อมันก็ชัดเจนนะครับว่า เป็นคนที่คิดใหม่นะครับทำใหม่ไม่ชอบอะไรที่ เก่าๆนะครับชอบการเปลี่ยนแปลงครับชอบทำงานที่มีความท้าทายครับมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนนะครับชอบทำงานกับมวลชนนะครับเชื่อมั่นในตนเองสูงมากนะครับเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดนะครับแล้วก็คิดต่างกับคนส่วนใหญ่นะครับและความคิดต่างจากคนส่วนใหญ่เขาสามารถนำมวลชนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไทยที่เป็นนักปฏิรูปก็จะมีลักษณะนิสัยประมาณนี้ครับ แต่จะยังไม่ได้บอกถึงจุดดีจุดด้อยนะครับให้เห็นแค่ประมาณนี้นะครับต่อมาครับก็คือนักวิเคราะห์นะนักวิเคราะห์นะครับคนกลุ่มนี้ครับจะเป็นคนนิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยพูดค่อยจาเงียบสงบนะครับแต่เป็นคนมีเหตุผลนะครับ ชอบความเป็นเหตุเป็นผลครับมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับ เป็นนักวิเคราะห์ครับเพราะนักวิเคราะห์เขาก็ต้องมีข้อมูลที่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะค้นหาข้อมูลมาใช้ประกอบในการพินิจพิจารณานะครับมีความคิดที่เป็นระบบนะครับ มากคนมากความชอบทำคนเดียวไม่ชอบทำงานหมู่นะเพราะว่าคิดไงนะครับนักวิเคราะห์ไงนะครับชอบอย่างเช่นปัจจุบันก็เป็นพวกกลุ่ม Data Science นะครับอะไรทำนองนี้นะครับเพราะนี่คือกลุ่มที่เป็นนักวิเคราะห์นะครับต่อมาครับก็คือกลุ่มที่เป็น นัก เจรจานะครับเจรจาพาทีนะครับคนกลุ่มนี้ครับใจเย็นเนาะนะครับเจรจามันต้องเชื่อมประโยชน์นะของแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายนะครับคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ใจเย็นนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเพื่อนฝูงมากมายนะมีความสามารถในการที่จะดูแลคนอื่นได้ด้วยนะครับเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาครับเก็บความรู้สึกเก่งนะครับจะโกรธจะเกลี้ยวจะโมโหจะเศร้าก็จะเห็นรอยยิ้มของเขานะครับ เก็บความรู้สึกเก่งนะครับปรับตัวได้เก่งด้วยนะครับไปที่ไหนก็เข้ากับเขาได้นะครับเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามได้นะครับและนี่ก็คือในส่วนของที่เป็น7การ์ดนะครับหรือว่า7คน7ประเภท ในสามก๊กนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาการ์ดทั้งหมดเนี่ย63ใบนะครับก็จะมาดูเนาะนะครับว่า ลักษณะนิสัยของแต่ละประเภทเป็นยังไงครับแล้วก็จะ มา จับนะครับ จับทั้งหมดนะครับในการ์ดเนี่ยนะครับเลือกมานะครับส่วนหนึ่งแล้วก็จะมานั่งวิเคราะห์กันครับว่าไอ้ที่เราเลือกมานะครับมันมีส่วนผสมยังไงทั้ง7การ์ดนะครับถ้าคุณนะครับมีความโดดเด่นที่เป็นนักเจรจาอ๋อ ก็จะเห็นลักษณะนิสัยนะอ๋อมันอาจจะมีส่วนอื่นที่มีความเกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเป็นทั้ง คือเป็นในแนวเดียวไปทั้งหมดโหมาแล้วเป็นนักเจรจาเลยนะครับมันก็จะมีความ balance กันอยู่นะครับในความ balance นั้นครับมันก็จะเห็นที่เราเนี่ยมีจุดแข็งยังไงเช่นเราเป็นนักปฏิรูปนะครับเราจะมีจุดด้อยนะที่ไม่มีเลยนะครับเรื่องของการที่เป็น นักบุญนะครับอันนี้อาจจะเป็นไปได้มันอาจจะเป็นจุดด้อยที่อาจต้องไปพัฒนานะครับและต้องไปเสริมตรงนั้นให้มันแกร่งขึ้นเพื่อจะให้อยู่ในสังคมและก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะครับวันครับท่านนะท่านที่สนใจนะครับในการที่จะลองนะครับลองวิเคราะห์ตัวตนนะครับวิเคราะห์ทีมงานนะฮะ หรือนะครับ อยากจะลองเล่นเกมนี้นะอาจจะลองติดต่อนะครับไปยัง ผมเชื่อว่าในกลุ่มสำนักพิมพ์เขาจะมีเนาะนะครับลองไปดูที่ร้านหนังสือทั่วไปก็น่าจะมีนะครับหรือทักมาครับทางเถ้าแก่ใหม่ทักมาทางผมนะครับตอนนี้ผมก็นอกจากจะให้คำปรึกษาเรื่องของการตลาดออนไลน์นะครับเรื่องของการสร้างแบรนด์แล้วนะครับการที่เราจะต้องใช้คนนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมยินดีนะครับท่านมานั่งพูดคุยกันแล้วก็เราลองมาวิเคราะห์ตัวตนของท่านว่าตัวตนของท่านเป็นยังไงท่านควรจะทำธุรกิจแนวไหนนะครับ ท่านน่าจะปรับตัวยังไงเพื่อให้ธุรกิจท่านอยู่รอดนะครับหรือท่านจะรับคนเข้ามาเนี่ยท่านควรจะวางแผนยังไงและควรจะหาคนแบบไหนนะครับก็อาจจะทักมาพูดคุยกันได้นะครับก็ลองดูครับลองไปเล่นดูนะครับสำหรับการ์ดสามก๊กนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ